สวัสดีครับผม กลับมาพบผมเรื่องนานาสาระทั่วไปเกี่ยวกับรถนะครับ ซึ่งอยากจะมาแชร์ประสบการณ์เป็นทางเลือกให้กับเพื่อนๆอีก ทางเลือกหนึ่งครับ เพื่อจะเป็นทางเลือกในการ ติดตั้งนะครับ ซึ่งผมได้ทำการติดตั้งเรียบร้อยแล้ว รถผมเป็นรุ่น Isuzu D-Max ตัวนี้นะครับ ตัวเตี้ย ปี 2011 เป็น D-Max Space Cab ตัวนี้นะครับ วันนี้จะมา แนะนำเพื่อนๆ มันเรียกว่าแนะนำดีกว่าครับ เรียกว่ามาเล่าสู่กันฟัง เนื่องจากเครื่องเสียงที่ติดมากับรถมัน เสียหาย มัน ขึ้นหน้าจอดำ ผมได้ไปเปลี่ยนเครื่องเสียงตัวนี้มาใหม่ครับ ตัวนี้ครับ ตอนนี้ผมสตาร์ทรถไว้นะครับ แบบนี้ ชื่อรุ่นนี้นะครับ Alpha Acoustic ไม่รู้ว่าผมอ่านถูกหรือเปล่า อันนี้เดี๋ยวผมจะเริ่มต้น ขออนุญาตดับเครื่องก่อนนะครับ ดับเครื่องจะเป็นหน้าจอดำแบบนี้นะครับ เดี๋ยวสตาร์ทเครื่องใหม่ ขออนุญาตปิดแอร์ก่อน บิดหนึ่งที จึ๊ก นี้ไฟจะขึ้นครับ อันนี้ผมยังไม่สตาร์ทเครื่องนะครับ บิดเพื่อให้กระแสไฟจ่ายเข้ามา นี้สำหรับหน้าจอตัวนี้นะครับ ตรงนี้ Alpha Acoustic อะไรสักอย่างเนี่ยครับ ตัวนี้จะเป็นความเร็วเวลาเราขับรถนะครับ จะขึ้นตรงนี้ด้วยนะครับ ความเร็วจะบอกด้วย เป็นตัวเลขเป็นดิจิตอลครับ ตรงนี้หน้าจอตรงนี้ก็จะเป็นคำสั่งเหมือนในหน้าจอโทรศัพท์เราเลยครับ นี่ครับ ตัวนี้เป็นวิทยุ ซึ่งทางร้านเพิ่งตั้งให้แค่สถานีเดียว ถ้าเราอยากได้เราก็ตั้ง เข้าไปครับ โอเค ขออนุญาตสตาร์ทรถนะครับ ร้อน ก่อนสตาร์ทรถหรือว่าดับเครื่องรถเราควรจะมาอยู่หน้าจอปกตินะครับ คือควร อยู่หน้าจอปกติ ขออนุญาตเปิดแอร์ครับ เครื่องเล่นอันนี้ที่ผมอยากจะแนะนำคือผมลองใช้ได้ประมาณสัก 2 อาทิตย์แล้วครับ รู้สึกว่าเป็นทางเลือกที่ดีในราคาประมาณนี้ครับ สำหรับผมนะครับ ก่อนที่เราจะเล่นเครื่องตัวนี้ก็จะมีตัวนี้ เป็นตัวเชื่อม Wi-Fi ที่เราต่อจาก Hotspot โทรศัพท์ไปนะครับ เราต้องปล่อย Hotspot ให้ก่อน เดี๋ยวขออนุญาตหยุดวิดีโอแล้วปล่อย Hotspot แป๊บหนึ่งครับ เนื่องจากผมมีโทรศัพท์ เครื่องเดียว มาเริ่มกันต่อครับ เมื่อกี้ผมปล่อย hotspot เข้ามา ขออนุญาตใช้มือซ้ายกดนะครับ มือขวาบังจอ ถ้าขึ้นรูปนี้คือผมเชื่อมต่อเรียบร้อยแล้วนะครับ ขึ้นสีเขียวแบบนี้ นี่ครับ เชื่อมต่อแล้ว Android AP เชื่อมต่อแล้ว จุด ถ้าเราจะกดปิดเราก็แค่กดค้างไว้นะครับ แล้วมันจะดับปุ่มนี่ครับ ปิด เปิด เปิดขึ้นสีเขียวๆกำลังค้นหากับ Android ที่ผมเคยเชื่อมไปครั้งหนึ่งแล้วก็จะเชื่อมต่ออัตโนมัติครับ โอเค เดี๋ยวเรามาดูกันต่อ ฟังก์ชันตัวนี้เหมือน หน้าจอโทรศัพท์เราเลยครับ ก่อนใช้ทางร้านจะตั้งอีเมลอะไรใส่ให้เรียบร้อยนะครับ เราเลื่อนหาครับ เหมือนคำสั่งโทรศัพท์ Android ทั่วไปครับ นี่ครับ ก็จะมีดูแผนที่ อันนี้เชื่อมบลูทูธคุยผ่านโทรศัพท์ได้คุยผ่านเครื่องนี้ได้ครับ ก็จะมี Google ให้ครับ ครับ ตรงนี้เป็นวิทยุนะครับ นี่ครับ
บางครั้งจัดตั้งสถานี
ก็คือจะเป็นคลื่น
องค์การอาสาสมัคร พม.
นี่ครับ เราก็กดเปลี่ยนได้เลยครับ กดเปลี่ยนได้เลยครับ ตัวนี้ก็เป็นสัญญาณที่เรารับ ตัวนี้คือปรับเสียง ทั่วไปครับ รอบทิศทาง เพิ่มเสียงเบส ก็จะมีการปรับเสียงในหมวดนี้นะครับ หรือว่าเป็นหมวดนี้ หมวดนี้เราสามารถที่จะเลือกได้เลยว่า จะเป็นแบบไหน เป็นแจ๊ส เป็นนี่ เป็นป๊อป อิเล็กทรอนิกส์ คลาสสิก เสียงมันจะปรับไปเลยนะครับ นี่ ครับ นี่ครับ ถือว่าผมว่าในฟังก์ชันนี้เราอยากได้เสียงแบบไหนที่เขาตั้งอัตโนมัติมา เราสามารถใช้ได้เลยนะครับ นี่ครับ จะเป็นผู้ใช้เราปรับเอง ถ้าเราติ๊กตรงผู้ใช้เราจะได้เสียงตัวไหนเป็น เหมือนพื้นฐานเครื่องเสียงทั่วไปครับ แต่ว่าในราคาประมาณนี้ผมถือว่าตัวนี้ตอบโจทย์อยู่ครับ นี่ครับ โอเค กดกลับ นี่เป็นเสียงที่ขาว เราไปฟังเสียงขาวว่าเป็นยังไง ตัวนี้เป็นปุ่มลดเสียง มีเพิ่มเสียงครับ อันนี้เราอยากให้หน้าจอดับ เราอยากให้กลับมาแล้วแตะอีกครั้งหนึ่ง ในใช้ในกรณีที่แบบว่าเราขับรถกลางคืนแล้วมีแสงสะท้อนจากหน้าจอเข้า สายตาเรา เราก็กดปิดตัวนี้ไปครับ แต่เสียงก็ยังอยู่เหมือนเดิมนะครับ เราแตะครั้งหนึ่งก็จะกลับมา เดี๋ยวอยากให้รู้
ที่จะต้องเข้ามารับหน้าที่รักษาผู้ป่วยแทนแพทย์ในบางกรณี
อันนี้คือเสียง
ซึ่งเป็นมาตรการแก้ปัญหาเฉพาะหน้าหลังโรงพยาบาลต่างๆขาดแคลนแพทย์
ถือว่าเราอยากให้หน้าจอดับ เราปิดหน้าจอแต่ว่าเสียงยังเหมือนเดิมนะครับ
เนื่องจากมีแพทย์กว่า 9,000 คนพากันผละงานประท้วงตั้งแต่สัปดาห์ที่แล้วและในช่วงที่ผ่านมาก็มีเสียงร้องเรียนจากพยาบาลว่า
อันนี้คือในโหมดวิทยุนะครับ อันนี้กลับหน้าจอหลักครับ
ต้องทำงานหนักขึ้นแต่กลับไม่ได้รับการคุ้มครองตามกฎหมาย
แต่ว่าวิทยุก็ยังทำงานเหมือนเดิม เพราะเราอยู่ในโหมดวิทยุ
ส่วนขอบเขตในการรักษาผู้ป่วยของโรงพยาบาลก็ขึ้นอยู่กับการพิจารณาของทางโรงพยาบาลค่ะ
เดี๋ยวลดเสียงนิดนึง
การผละงานประท้วงของแพทย์มีขึ้นเพื่อต่อต้านแผนการของรัฐบาลที่ต้องการจะเปิดรับนักศึกษาแพทย์เพิ่มอีกปีละ
อันนี้คือเปิดหน้าจอที่เราค้างไว้นะครับเรียกหน้าจอกลับขึ้นมาที่เราเล่นโหมดอะไร
2,000 คน เพื่อแก้ปัญหาขาดแคลนแพทย์
เราอยากปิดออกไปครับ เป็นหน้าจอที่มันค้างที่เราเคยเปิด โอเค นี่กดย้อนกลับ ตัวนี้ปิดหน้าจอ เราลองไปเล่น YouTube ดูครับ YouTube ก็เหมือนหน้าจอ YouTube ปกติทั่วไปครับ เราสามารถเปิดได้เลยครับ เดี๋ยวเรามา ฟังเสียงดูครับ โอ้ เปิดเพลง เอาไม่ เดี๋ยว ติดลิขสิทธิ์ งั้นดูเป็นคลิปวิดีโอแล้วกันครับ เป็นคลิปที่ทั่วไป ขออนุญาตกดข้ามนะครับ เพื่อเราจะ ฟังเสียง นี่เราเพิ่มนี่นะครับ เพิ่มเสียง นี่เพิ่มเสียง นี่คือเปิด YouTube ทั่วไปนะครับ เน็ตผมไม่ค่อยดีนะครับ เลยสะดุด อันนี้ก็ขยายเต็มหน้าจอเหมือน YouTube ทั่วไป หน้าจอผมเปลี่ยนจากตัวเดิมเป็น จาก 7 นิ้ว มาเป็น 9 นิ้ว ในราคาที่ผมซื้อนี่คือรวมกรอบตัวนี้ด้วยนะครับ ในราคา 4,500 รวมกรอบนี้ด้วยนะครับ รวมเครื่องเสียงด้วย รวมกรอบนี้ด้วยนะครับ รวมค่าติดตั้งเรียบร้อยครับ นี่ครับ ผมถือว่าโอเคครับผม เดี๋ยวเราไปฟัง
ไม่เล่า
ถ้าเปิดเพลงใน YouTube เดี๋ยวจะติดลิขสิทธิ์ เดี๋ยวเราไปเปิดวิทยุดีกว่าครับ เปิดวิทยุ
ร่างกายเฮโมวิโกวันละเม็ด
เราฟัง 95 ดู
อากาศ ไว้ดังนี้ อากาศเย็นหมายถึง อุณหภูมิระหว่าง 16 ถึง
อันนี้คือเสียงจะออกด้านหน้าลำโพงคู่หน้านะครับ
22.9 องศาเซลเซียส อากาศหนาวหมายถึง อุณหภูมิระหว่าง 8 ถึง 15.9 องศาเซลเซียส และอากาศหนาวจัดหมาย
ตอนนี้ผมตั้งให้ลำโพงออกเสียงคู่หน้านะครับ ผมจะถ่ายเรียวๆไปเลยนะครับ ถ้าเราอยากให้ลำโพงออกหน้าเราตั้งกดปุ่มนี้ครับ แล้วมากดคำว่าสมดุล จะมี4ทิศทางเลยครับ นี่คือจุดที่เราจุดขาวๆตรงนี้นะครับ คือผมให้ออกคู่หน้า สามารถนี่คือออกเต็มรถ โหมดด้านหลังก็จะวิ่งมาด้านหลัง แล้วโหมดด้านซ้ายด้านขวา ด้านหน้าขวา ด้านหน้าซ้าย นี่ครับ ก็จะเป็นลักษณะนี้ครับ เราอยากให้ดูตรงไหนเราแตะไปครับ แตะลากไปได้ครับ แตะลากไปได้ครับ ครับ อันนี้คืออยากให้ออกคู่หน้า เราอยากให้ลำโพงออกคู่หน้า เราลากมาด้านหน้าครับ ให้อยู่ตรงนี้ ลำโพง4ตัวออกด้านไหน สามารถปรับได้ครับ ซ้ายขวา หลังซ้าย หลังขวา หน้าซ้าย หน้าขวา เราสามารถปรับได้ครับ ว่าให้ไปฝั่งไหน หรือจะใช้ลูกศรก็ได้ครับ ว่าไปฝั่งไหน เราสามารถกดได้ครับ หรือว่าจะลากเอาได้ครับ ระบบสัมผัสรุ่นนี้ถือว่าเป็นอะไรที่ไวต่อการสัมผัสมากๆเลยครับ นี่ครับ อันนี้ผมไม่ใช่เป็นคนที่แบบว่ามีความรู้ด้านเครื่องเสียงนะครับ แต่อยากแนะนำให้เพื่อนๆที่มีงบไม่เยอะ งบราคาประมาณนี้กับเครื่องเล่นรุ่นนี้ ถือว่าตอบโจทย์เลยครับ ผมทำงานโรงงานเงินเดือนน้อยครับ แต่อยากมีเครื่องเสียงฟังดีในระดับปานกลาง ผมถือว่าตัวนี้ตอบโจทย์ครับ หน้าจอชัดกว้างใหญ่ครับ กับยี่ห้อนี้ครับ ผมไม่ได้มีอะไรนะครับ ส่วนได้ส่วนเสีย ผมแค่อยากแนะนำให้เพื่อนๆดู อัลฟาคูติกอะไรสักอย่าง น่าจะอ่านแบบนี้ครับ นี่ครับ มีอะไรแนะนำสงสัยหรือสอบถาม หรือจะคอมเมนต์เกี่ยวกับคลิปวิดีโอ น้อมรับฟังทุกความคิดเห็นครับ ผมอยู่โซนลาดกระบัง ผมไปติดที่มีนบุรีครับผม ในราคา 4,500 บาทครับ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เท่านี้ครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ไม่ค่อยได้ลงคลิปครับผม นานๆลงคลิปก็ฝากเพื่อนๆติดตามให้กำลังใจด้วยนะครับ มือใหม่หัดทำคลิปครับผม ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ